สิ่งที่ทำให้ผมชอบแท็บเล็ตเครื่องนี้นะครับก็คือหน้าจอขนาด 12.1 นิ้ว ราคา 8,990 บาท แค่นั้นเอง และถ้าเกิดต้องการทั้งตัวแท็บเล็ต ปากกา และคีย์บอร์ดเคสนะครับ ราคาอยู่ที่ 12,988 บาท เท่านั้น นอกจากจอจะใหญ่แล้วนะครับ ถัดมาที่ผมชอบเลยคือขอบจอ bezel เขาบางมากๆนะครับ มันเลยทำให้ตัวเครื่องมีขนาดที่ไม่ใหญ่ แม้ว่าหน้าจอจะมีขนาดใหญ่ถึง 12.1 นิ้วก็ตาม เนี่ยแหละคือจุดเด่นแรกที่ทำให้ผมสนใจแท็บเล็ตเครื่องนี้นะครับ แต่อื่นๆจะมีอะไรบ้างมาดูกัน ถ้าเราลองไปดูแท็บเล็ต Android ที่ราคาต่ำกว่าหมื่นในท้องตลาดนะครับ จะเห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยมีขนาดหน้าจอไม่เกิน 11 นิ้ว ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยให้มา 12 นิ้ว หรือถ้าเกิดอ่านแบบเป๊ะๆตามสเปคเลยคือ 12.1 นิ้วนะครับ และต้องบอกว่าหน้าจอไม่ใช่ใหญ่อย่างเดียว แต่หน้าจอเขาละเอียดด้วยนะครับ ความละเอียดของหน้าจออยู่ที่ 2.5K refresh rate 120 Hz แบบ Adaptive ซึ่งแบบ Adaptive เนี่ยหลายคนรู้อยู่แล้วนะครับว่าถ้าเวลาที่เราเข้าแอปที่มันต้องการความลื่นไหลเนี่ยเขาก็จะปรับหน้าจอให้มันมี refresh rate ที่มันสูง ให้มันเกิดความ smooth แต่ถ้าเกิดเราใช้กับแอปที่มันไม่จำเป็นต้องใช้ refresh rate สูงขนาดนั้น เขาก็จะลด refresh rate ลงมา เพื่อให้ประหยัดแบตเตอรี่ ดังนั้นเวลาใช้งานจริงเนี่ยมันจะได้ประสบการณ์ที่ดีครับ คือมันจะลื่นด้วย และมันก็จะประหยัดแบตเตอรี่ด้วย ด้วยความที่จอเขาใหญ่มากๆ แล้วก็ราคาเป็นมิตรน่ารักมากๆ ผมเลยชอบเอาเครื่องนี้เนี่ยมาใช้งานในเชิง entertainment ครับ หลักๆเลยก็คือเวลาที่ผมทำงานเนี่ย ผมจะเอาเครื่องนี้วางไว้บนโต๊ะคอมด้วย เพื่อที่เอาไว้เปิดหนัง เปิดบอล เปิด YouTube ดูระหว่างทำงานนะครับ ซึ่งมันไม่ไปกิน space หน้าจอคอมพิวเตอร์ที่เราใช้งานอยู่ อีกรูปแบบหนึ่งที่ผมชอบนะครับ ก็คือการต่อจอยเล่นเกม ก็จริงๆอ่ะ Android มันต่อจอยได้ดูอยู่แล้วใช่ไหม แต่ว่าพอถ้าเป็นมือถือหรือว่าแท็บเล็ตที่มันจอเล็กอ่ะ เวลาต่อจอมันก็ไม่ค่อยเต็มอิ่มอ่ะ ไว้ง่ายๆ แต่พอจอมัน 12 นิ้วนะครับ เราก็สามารถวางไว้ไกลตัวหน่อยได้ แล้วก็ต่อจอยนอนเล่นบนโซฟาหรือว่าบนเตียง อันเนี้ยมันทำให้ได้อรรถรสในการเล่นเกมที่มันดีมากๆ ซึ่งผมมองว่ามันดีจริงๆ ในราคา 8,990 บาท เรื่องของความบันเทิงเนี่ยเขาไม่ได้มีดีแค่หน้าจอนะครับ เพราะว่าเขามีลำโพงมาให้ 4 ตัวที่รองรับระบบเสียงของ Dolby ด้วย ฉะนั้นถ้าคุณเปิดหนังดูมันกระหึ่มมากๆ มันดังมากๆนะครับ แล้วเสียงถือว่าดีเลย แต่ถ้าอยากเป็นส่วนตัว เขาก็มีช่องเสียบหูฟังแบบ 3.5 มาให้ด้วย ซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องของการบันเทิงครับ เวลาเสียบหูฟัง เพราะว่าเวลาที่คุณเอาไปตัดต่องานเนี่ย แล้วเสียบหูฟัง โอกาสที่จะ error หรือว่ามี delay ในการตัดต่อเนี่ย มันน้อยกว่า มันก็เลยเป็นสิ่งที่ดีมากๆที่เขาให้ช่องเสียบหูฟังแบบ 3.5 มาด้วย ในการประยุกต์ใช้จริงเนี่ย ผมเชื่อว่ามีอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนชอบครับ คือการตัดต่อวิดีโอ เพราะว่าพอหน้าจอมันใหญ่เนี่ย มันทำให้เราสามารถ display ตัว งานวิดีโอตัว Preview นะครับ กับตัวไทม์ไลน์ที่มัน มีพื้นที่ให้แสดงผลได้เยอะนะครับ ฉะนั้นในการที่เราจะเลื่อนไทม์ไลน์หรือว่าจะ edit อะไรต่างๆเนี่ย มันทำให้เราทำงานได้ง่าย ไม่ต้องเล็งอะไรเยอะนะครับ มันสามารถจิ้มได้ง่าย แล้วก็อย่างที่เห็นผมถืออยู่ พอเขามีปากกาเนี่ย มันทำให้เรา control อะไรต่างๆง่ายมาก จะขีดจะเขียนจะวาดจะอะไรก็สะดวกมากๆเลยสำหรับคนที่ทำงานออฟฟิศทำงานเกี่ยวกับเอกสารนะครับ ผมจะแนะนำให้ใช้แอปที่ชื่อว่า WPS นะครับ ซึ่ง แท็บเล็ตหลาย ๆ รุ่นจะ preload มาให้ จุดต่างระหว่าง WPS กับ Microsoft Office นะครับ หลัก ๆ เลยเอาง่ายๆ ตัว WPS ให้ใช้ฟรี ส่วน Office เริ่มต้นคือเสียเงิน อ่ะ เอาแบบง่ายๆเลยนะครับ ถัดมาเลยก็คือ WPS เนี่ยที่เขาให้ใช้ฟรีเนี่ย ก็ถือว่าครอบคลุมการใช้งานของคนส่วนใหญ่แล้ว สามารถใช้งานเทียบเท่าตัว Word Excel PowerPoint ได้นะครับ แต่ถ้าต้องการใช้งานพวก PDF เนี่ยต้องจ่ายเงินซื้อเพิ่ม ซึ่งรายปีของเขาอ่ะก็ยังถูกกว่าของ Microsoft แต่โอเค ถ้าเทียบกับแบบง่ายๆเร็วๆนะ Microsoft จะได้มากกว่าตรงที่ว่ามีตัว Drive มาให้ด้วยนะ แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้ Drive แค่เนี้ยเพียงพอละ เหมาะกับพวกนักศึกษาหรือว่าคนที่ต้องทำเอกสาร แต่ไม่อยากจ่ายแพงๆนะครับ ใช้ WPS คุ้มมาก อีกการประยุกต์ใช้หนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยสำหรับคนที่เป็น Content Creator นะครับ คือ กล้องหลาย ๆ ตัวเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาสามารถเชื่อมต่อกับพวกมือถือหรือแท็บเล็ตได้ แล้วก็สั่งงานผ่านตัวแท็บเล็ตได้ใช่ไหมซึ่งผมก็เอาตัว Redmi Pad Pro เนี่ยไปเชื่อมต่อกับกล้องครับ และผมก็นั่ง control กล้องเองเลย กดถ่ายเอง record เองโฟกัสเองจบได้ในคนเดียว ถ้าถามว่ามันต่างยังไงกับการที่ว่านั่งเอากล้องตั้งแล้วมองที่ตัวกล้อง หลักๆเลยนะครับ ถ้าเรามองที่ตัวกล้องเลย ปกติแล้วจอที่มันอยู่กับตัวกล้องเนี่ย มันจะมีขนาดเล็ก นะครับ ซึ่งพอเรามองที่จอเนี่ยมันใหญ่ มันทำให้เรามองเห็นความผิดพลาด หรือจุดเล็กๆน้อยๆหรือการจัด compose ที่มันละเอียดกว่าดีกว่านะครับ การใช้ตัวแท็บเล็ตควบคุมกล้องเนี่ย มันทำให้เราเห็นภาพที่ใหญ่ขึ้น โดยที่ไม่ต้องไปเดินสาย HDMI อะไรให้มันวุ่นวายนะครับ คือใช้แบบนี้ง่ายจบทำงานคนเดียวได้สะดวก ปัญหาอีกอย่างหนึ่งของแท็บเล็ต Android ที่ไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่ากับตัวมือถือหรือว่าฝั่งของ iPad นะครับ ก็คือตัว Google เนี่ยเขาไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องของซอฟต์แวร์ต่างๆ มันทำให้ตัวแอปหรือการแสดงผลเนี่ยมันไม่ค่อยดี แต่ต้องบอกว่า Redmi เขาแก้ไขมา ถือว่าดีมากๆเลย ถ้าเทียบกับรุ่นอื่นๆที่ผมเคยใช้งานมานะครับ ตัวอย่างนะครับผมให้ดูแอป Lazada Lazada เป็นอีกแอปหนึ่งที่ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ใช้งานในแนวนอนนะครับ เพราะว่าเขาโฟกัสคนใช้มือถือมากกว่าในแนวตั้ง ฉะนั้นถ้าเอามาใช้แท็บเล็ตในแนวนอนเนี่ย มันก็จะเป็นแนวตั้งที่วางขวางอยู่ แล้วก็ต้องเอียงคอดู อะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่ง Redmi จัดการด้วยวิธีนี้ครับ เขา fix หน้าจอให้มันเป็นแนวตั้งอย่างนี้นะครับ ดีเลยเป็นการแก้ไขปัญหาที่ดีมากๆที่เขาไม่ยืดให้มันเต็มจอนะครับ เพราะว่าถ้ายืดปุ๊บ มันจะ มีอัตราส่วนที่ผิดเพี้ยน ซึ่งมีแอปหนึ่งที่เป็นอย่างนั้น และแท็บเล็ต Android ทุกรุ่นเจอปัญหานี้หมดคือ Facebook เรามาดูกัน จะเห็นว่า Facebook เนี่ยเขาอาศัยการยืดแอปให้มันเต็มจอนะครับ ซึ่งถ้าเราเล่นในแนวตั้งอย่างนี้ ไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าเล่นในแนวนอนเนี่ย มันจะทำให้ UI ต่างๆเนี่ย มันผิดเพี้ยนไป ฉะนั้นในการใช้งานจริงเนี่ยแท็บเล็ต Android ทุกเครื่อง ผมแนะนำว่าเปิด Facebook ผ่านหน้าเว็บ จะได้ประสบการณ์ใช้งานที่ดีที่สุดนะครับ สมัยก่อนนะครับแท็บเล็ตเนี่ยมักจะถูกใช้งานในแนวตั้งแบบนี้นะครับเขาก็เลยนิยมเอากล้องอะวางไว้ตรงจุดตรงกลางตรงนี้นะครับ แต่ช่วงหลังเนี่ยแท็บเล็ตนิยมเอามาใช้งานในแนวนอนต่อคีย์บอร์ด ดังนั้นรุ่นนี้เขาเลยเปลี่ยนตำแหน่งกล้องครับมาวางไว้ตรงกลางตรงนี้แทน ซึ่งมัน make sense มากๆในการใช้งานจริง เพราะว่าเวลาทำวิดีโอคอลเนี่ยหน้าเรามันอยู่ center นะครับไม่มีกล้องที่มันเอียงๆเป็นเพี้ยนนะ เมื่อกี้ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยเป็นการใช้งานแนวนอนซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ต่อคีย์บอร์ดใช่ไหมแต่ถ้าเราอยากใช้งานแนวตั้งเหมือนใช้มือถือเนี่ย ผมก็ชอบเครื่องนี้นะ เพราะว่าผมใช้มันอ่านนู่นอ่านนี่ตอนก่อนนอนนะครับ แล้วจะเห็นว่าพอผมจับด้วยมือเดียวเนี่ย มันไม่ไปลั่นหน้าจอนะ มัน ถือว่าเขาจัดการ space สำหรับการถือด้วยมือเดียวค่อนข้างดีเลย นอกจากการถือมือเดียวแนวตั้ง เอาไว้อ่านนู่นอ่านนี่ตอนนอน อีกอันนึงคือเอาไว้เวลาจดครับ ซึ่งเขาก็มีแอปจดบันทึกให้นะ แอปขีดเขียนวาดรูปที่เขาให้มาชื่อว่า Mi Canvas ครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าฟังก์ชันต่างๆ เขาทำมาค่อนข้างดีเลยนะ แต่ว่า อาจจะต้องปรับตัวนิดนึงเพราะว่าแอปแต่ละตัวที่แต่ละคนเคยใช้มาอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างที่ผมเคยใช้มาเนี่ย ถ้าขีดเส้นตรง มันจะต้องแปลงเป็นเส้นตรงแบบตรงให้เลย เหมือนเราใช้ไม้บรรทัดวาดนะครับ แต่แอปเนี้ยไม่ใช่อย่างนั้น เพราะว่าเขาต้องไปกด insert ตรงนี้เอา นะครับ แล้วก็เลือกใส่ shape insert shape นี่ อยากใส่สี่เหลี่ยมก็แบบนี้ อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ไม่ได้ยาก ใช้งานง่ายนะครับ แต่อีกอันหนึ่งที่เขายังไม่ปล่อยให้พวกเราใช้งาน แต่มี user beta ที่ใช้งานแล้วคือ AI ครับ ที่เห็นผมวาดรูปไปเล่นข้างล่างเนี่ย จริงๆ ผมต้องการทดลอง AI ครับ เพราะว่าในซอฟต์แวร์เวอร์ชันถัดไปที่เรายังไม่ได้ใช้งานกันสำหรับคนทั่วไปนะครับ เราสามารถวาดรูปพวกเนี้ย แล้วก็กดปุ่ม AI เขาก็จะแปลงเป็นภาพวาดที่สวยให้นะ ซึ่งตอนนี้มันยังทำไม่ได้ครับ ก็รอซอฟต์แวร์อัปเดตแล้วกันนะ มาดูที่ตัวปากกากันบ้างนะครับ เขาจะมีปุ่มควบคุมอยู่ 2 ปุ่ม ถ้าอธิบายแบบง่ายๆเลยคือ ปุ่มอันตัวล่างอะครับ จะเป็นปุ่มสลับปากกา อันบนสลับสี นี่ สลับปากกา ปุ่มบนสลับสี ทีนี้ถ้าเรากดค้างที่ปุ่มด้านล่างก็จะเป็นยางลบ ถ้ากดค้างที่ปุ่มบนคือการจับภาพหน้าจอ แต่ที่อยากให้ดูเพิ่มนะก็คือว่าถ้าเราใช้งานในโหมดปกติที่ไม่ได้อยู่ในแอปวาดรูปนะ เราลองกดปุ่มค้างนะครับ ปุ่มด้านล่างกดค้าง จะเห็นว่าเขาบอกว่าแตะหน้าจอเพื่อทำการจดบันทึก เรียกแอปขึ้นมาในการจดบันทึกได้นะครับ ทีนี้ถ้าเป็นปุ่ม ข้างบนกดค้าง เป็นการ capture หน้าจอนะครับ ซึ่ง 2 ปุ่มนี้ถ้าสังเกตนะจะเห็นว่าผมกดแบบที่อยู่ข้างนอกเลยอย่างนี้ ไม่ได้กดแบบตอนแตะหน้าจอ หมายความว่าเขาสามารถสั่งงานแบบไม่ต้องสัมผัสจอได้ เพราะว่าเขาเชื่อมต่อกันผ่านบลูทูธครับ ทีนี้การถือใช้งานเปลือยๆแบบนี้เนี่ยแน่นอนว่ามันดูค่อนข้างหวาดเสียวนะครับ ฉะนั้นเขามีเคสให้เลือก2แบบ แบบแรกคือตัวเคสที่เป็นคีย์บอร์ดให้ดูไปแล้ว แต่ผมจะให้ดูแบบที่2ครับ เป็นเคสที่ เรียกง่ายๆว่าเป็นเคสฝาปิดเฉยๆเคสแม่เหล็ก ไม่ได้มีคีย์บอร์ดอะไรมาให้ ซึ่งอันเนี้ยผมว่าเหมาะสำหรับกับการใช้งานทั่วๆไป ตัวเคสเป็นการล็อกแบบเข้ามุม4มุมนะ นี่ครับ ฉะนั้น มันมีความแน่นหนามากๆ ถ้าเราซื้อปากกาเนี่ยเดิมๆเขาจะมีมาให้แค่นี้นะครับ แต่ว่าตัวหนีบอันเนี้ยมันมากับตัวเคสครับ ซึ่งเคสทั้ง2แบบ จะมีตัวนี้มาให้ในกล่องนะ เวลาใช้งานก็แบบนี้ครับ ประกอบเข้ากับปากกา เสร็จปุ๊บ เสียบไปเลย ตรงนี้เขาจะมีร่องเล็กๆไว้ให้เสียบ เราก็ประกอบมันเข้าไป แบบนี้นะ ถ้าเกิดเน้นพกพาออกนอกสถานที่นะครับ ด้วยการถือเนี่ย ผมแนะนำว่าเคสอย่างเงี้ยสะดวกกว่า การประยุกต์ใช้งานเคสตัวนี้นะครับ อย่างแรกเลยคือ พับมันออกมาอย่างนี้ วางตั้งแบบนี้นะครับ เผื่อเวลาที่จะเปิดไว้ดูหนัง หรือถ้าเวลาถือด้วยมือเดียว ในการถืออย่างเงี้ยครับ บางทีมันไม่กระชับ หรืออาจจะหลุดจากมือได้ ส่วนตัวผมชอบพับอย่างนี้ครับ แล้วก็ถือ มันจะมั่นคงมากขึ้น นะ แล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งที่บางคนนิยมใช้ก็คือเอาอย่างนี้แหละ แล้วก็วางนอนลงไปอย่างนี้ เผื่อเวลาที่เราจะพิมพ์ มันก็จะให้อารมณ์คล้ายกับการพิมพ์คีย์บอร์ด สลับมาดูที่เคสคีย์บอร์ดกันบ้างนะครับ จะเห็นว่าตัวนี้เนี่ย ไม่ล็อกมุม4ด้านนะครับ จะเป็นมุม2ข้างบนนี้ข้างล่างอยู่ตรงกลาง ซึ่งมันก็ไม่ได้มีปัญหากับการใช้งานแต่อย่างใดนะ ตัว Layout แล้วก็ตำแหน่งของคีย์บอร์ดเนี่ยจัดว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับ ไม่มีการสลับตำแหน่งปุ่มแปลกๆนะ สามารถใช้งานได้เหมือนพวกคีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์เลย ไม่ต้องปรับตัวเยอะนะครับ ตัวเคสคีย์บอร์ดเนี่ยมันเหมาะมากคนที่ทำงานจริงจังหรือพิมพ์บ่อยๆนะครับ แต่ถ้าเกิดต้องการพับอย่างเงี้ย อาจจะมีคำถามว่าเฮ้ยแล้วมันยังไงคีย์บอร์ดมันจะลั่นไหม เท่าที่ผมลองนะครับผมกดให้ดู นี่ผมกดคีย์บอร์ดข้างหลังนะครับ จะเห็นว่า มันไม่มีการ input อะไรต่างๆเข้ามา ซึ่งอันเนี้ยมันทำให้เราใช้งานได้สะดวกมากๆ อย่างคีย์บอร์ดบางรุ่นเนี่ยพอพับปุ๊บ มันยังรับคำสั่งอยู่ ฉะนั้นเวลาที่เราถือมือเดียวอย่างเงี้ย มือเราไปโดนลั่นโดนปุ่มนะ แต่อันเนี้ยไม่ต้องกลัวเลย พับไปปุ๊บมากดเลยเต็มที่เลย รัวเลย มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ประกอบเข้าปกติพิมพ์ ได้ ลองซิ ถ้าเรายกอย่างนี้ปุ๊บ อ่ะ ยังไว้ข้างหน้าอยู่นะครับ ได้ไหม ได้ แต่ถ้าพับไปข้างหลัง ไม่รับคำสั่งละ ถือว่าออกแบบคีย์บอร์ดมาได้ดีมากๆนะครับ เข้าใจคนใช้งานจริงนะ เพราะอย่างแท็บเล็ตบางรุ่นเนี่ยครับที่เขาไม่มีระบบป้องกันอย่างนี้นะ เวลาที่ พับคีย์บอร์ดไปด้านหลังเนี่ย ผมต้องไปกด เหมือนยกเลิกการเชื่อมต่อ เพราะไม่งั้นมันจะลั่นรับคำสั่งทุกอย่างนะครับ อันนี้แก้ปัญหามาดีมาก อีกจุดหนึ่งที่ผมชอบมากๆในตัวคีย์บอร์ดนะครับ คือเขามีปุ่ม power ซึ่ง ผมไม่เคยคิดมาก่อนว่าปุ่ม power มันจะมีประโยชน์จนกระทั่งได้ลองใช้งานจริงๆกับเครื่องนี้นะครับ ถ้าเป็น Android Tablet บางรุ่นที่ผมเคยใช้งานนะครับ เขาสามารถรับคำสั่งได้แม้กระทั่งเวลาที่ถอดตัวจอตัวเครื่องออกจากตัวคีย์บอร์ด ข้อดีคือเวลาที่เรา แยกหน้าจอไว้อีกที่หนึ่ง กับคีย์บอร์ดไว้ที่หนึ่งอ่ะ มันทำให้เรา input ได้ เกิดอยากจะปรับตำแหน่งในการนั่งเล่นใช่ไหมครับ แต่ข้อเสียคือถ้าคีย์บอร์ดอยู่คนละที่ เราอาจจะถอดไปที่อื่น แล้วเอาเฉพาะตัวแท็บเล็ตมาทำงาน มันจะยังรับคำสั่งจากตัวคีย์บอร์ดตัวนั้นอยู่ ซึ่งบางทีมีคนไปกดโดน หรืออีกกรณีหนึ่งปัญหาอย่างหนึ่งคือว่า พอมันยังมองว่าเป็นการเชื่อมต่อคีย์บอร์ดอยู่ on screen คีย์บอร์ดมันจะไม่ขึ้นครับ มันจะยังรับคำสั่งจากตัว Physical Keyboard ข้างนอกอยู่นะ แต่ตัวนี้เนี่ย พอมันเลือกเปิดปิดได้ จากปุ่มด้านข้างเนี่ย เราสามารถเลือกเลยว่าตอนนี้อยากให้รับข้อมูลจากตัวคีย์บอร์ดข้างนอกไหม หรือจะไม่ต้อง อีกจุดหนึ่งที่ผมชอบก็คือเขา integrate ตัวคีย์บอร์ดเคสกับ toolbar ของ Google ได้ดีมากนะครับ พอเราพิมพ์ข้อความลงไปก็จะเห็นว่าเขาจะมีแถบบาร์ข้างล่างที่เป็นการเดาคำและก็มีปุ่มอีโมจิให้ใช้งานได้ด้วยนะ เรื่องของความลื่นไหลของการใช้งานจริงเนี่ยผมถือว่ามันลื่นมากๆเหลือเฟือสำหรับการใช้งานของคนส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ปื๊ดป๊าดมากในบางโหมดนะ อย่างเช่น การหมุนหน้าจอ มันจะมีหน่วงอยู่ประมาณสักวิหนึ่ง แต่ผมก็มองว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับ ไม่ได้แย่อะไรเลย เมื่อเทียบกับราคาแล้วก็สิ่งที่ได้นะ ทีนี้สิ่งที่หลายคนกังวลสมัยที่ยังใช้ตัว MIUI อยู่ คือช่วงหลัง MIUI เนี่ย เขาใส่โฆษณามาจนคนรู้สึกว่าอึดอัดเยอะเกินไปนะครับ แต่พอเปลี่ยนเป็นตัว HyperOS จากประสบการณ์ของผมเองนะที่ลองใช้งานมาหลายตัว ผมรู้สึกว่า โฆษณาเขามันอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ ไม่ได้รบกวน ถือว่าน้อยกว่าเดิมมากๆนะครับ แล้วก็ตัว HyperOS เนี่ย บางคนอาจจะสงสัยว่ามันต่างยังไงกับ MIUI ถ้าเอาง่ายๆเลยคือเขา optimize หลายอย่างให้มันดีขึ้น มีขนาด OS ที่มันเล็กลง หมายความว่าเรามีพื้นที่ในการติดตั้งแอปเยอะขึ้นนะครับ ก็เป็นการยกเครื่องยกระบบใหม่นั่นเองทำให้มันดีขึ้น แล้วก็โฆษณาน้อยลง และสิ่งที่คนใช้ Xiaomi Ecosystem จะชอบเลยก็คือ การเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆของ Xiaomi นะครับในเครือของเขานะ จะเห็นว่าพอแรกแจ้งเตือนลงมาเนี่ยเราจะเจอพวก รูปกล้องหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่เราได้เชื่อมโยงกันไว้นะครับ นี่ก็คือ Redmi อีกเครื่องหนึ่งที่ผมใช้งานคู่กันนะครับ ก็จะเห็นว่ามันสามารถ mirror หน้าจอมาโชว์วันนี้ได้ มาโชว์มันดียังไงก็คือเผื่อเวลาเราทำงานต่างๆ บนเครื่องแท็บเล็ตอย่างเดียวไม่อยากจะคุมมือถือนะครับ ก็วางมือถือไว้เลย ให้เราก็ควบคุมผ่านตรงนี้แทนนะครับ อยากจะเข้าตัวโน้ตอ่ะกดตรงนี้ อ่ะ ให้ดูเทียบ เขาก็จะเข้าโน้ตด้วยนะครับ กดบนมือถือบนนี้ก็เปลี่ยนตามนะครับ ก็คือมันเป็นการแชร์หน้าจอกันนั่นแหละเอาง่ายๆนะ เรื่องสุดท้ายที่อยากพูดถึงนะครับ คือเรื่องของกล้อง เอาง่ายๆว่า กล้องหน้าเนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์ที่ ใช้วิดีโอคอลอย่าคาดหวังอะไรกับมันมากนะครับอ่ะเดี๋ยวลองถ่ายให้ดูตอนนี้เลย ส่วนกล้องหลังเนี่ยผมให้ มันเทียบเท่ามือถือยุคนี้สักราคาประมาณ 5-6,000 บาทแล้วกัน ก็คือไม่ได้ดีมาก แต่ก็ ดีระดับหนึ่งพอที่จะถ่ายเก็บอะไรง่ายๆได้นะครับ มาถึงเรื่องของสเปคกันบ้างนะครับ เราจะพูดถึงสเปคที่มันเด่นๆ อย่างเดียวเลยนะ ใช้ชิป Snapdragon 7s Gen 2 นะครับ มีให้เลือก 2 ราคา RAM 6 พื้นที่ 128 ราคา 8,990 บาท แต่ถ้าเกิดเพิ่มพื้นที่จาก 128 เป็น 256 นะครับ ราคา 1990 บาท ถ้าเป็นผมเนี่ยแนะนำว่าเพิ่มอีก 2,000 บาท เอา 256 ดีกว่านะครับ ใช้งานได้ไม่อึดอัดนะครับ แต่ถ้าอยากประหยัดงบไม่อยากซื้อ 256 แต่อยากได้พื้นที่มันเยอะๆรุ่นนี้ใส่ซิมไม่ได้ แต่สามารถใส่ micro SD card เพิ่มพื้นที่ได้นะครับ ซึ่งการเพิ่มพื้นที่พวกนี้เนี่ยมันเหมาะสำหรับการเก็บไฟล์นะครับ อย่างเช่นว่ามีการโหลดดาวน์โหลดไฟล์เข้าไปเก็บในการ์ดอะไรอย่างเงี้ยได้ แต่ไม่ได้เพิ่มพื้นที่ในการเก็บตัวแอปเพิ่มนะครับ หน้าจอขนาด 12.1 นิ้วแบบ LCD อัตราส่วน 16:10 ความละเอียด 2.5K Refresh Rate 120 Hz แบบ Adaptive รองรับ Dolby Vision หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับอัตราส่วนหน้าจอ 16:10 นะครับ แต่ต้องบอกว่า แท็บเล็ตยุคหลังๆเนี่ยเขาแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มครับ ถ้าเป็น 16:10 เนี่ยเขามองกันว่าเหมาะกับการใช้งานทั่วไปและความบันเทิง เพราะมันดูหนังได้เต็มจอกว่า แต่ถ้าทำงานยุคนี้เขานิยม 3:2 ครับ เพราะว่ามันให้พื้นที่ด้านสูงเยอะกว่านะครับทำให้เราเห็น หน้าเว็บหรือข้อความ Word อะไรต่างๆที่มันเยอะกว่านั่นเอง แต่ถามว่า 16:10 ใช้งานได้ไหม ก็ใช้ได้ครับ มันคือหน้าจอปกติที่เขาใช้งานทั่วไป ลำโพงมี 4 ตัวนะครับ สามารถเลือกได้ว่าจะใช้ระบบเสียงแบบ Dolby Atmos หรือว่าใช้เป็น Xiaomi Sound ก็ได้นะ มีช่องเสียบหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรให้ด้วย กล้องหลังที่เห็นเป็น 2 วงนะครับ แต่เอาจริงๆมีแค่กล้อง 1 ตัวนะ อีกช่องหนึ่งเป็นแบบไฟแฟลชนะครับ แต่ตกแต่งให้มันสวยงามเหมือนมีกล้อง 2 ตัวนั่นแหละ ส่วนแบตเตอรี่นะครับ มีระบบชาร์จเร็ว 33 วัตต์ สเปคหลักที่อยากพูดถึงก็ประมาณนี้นะครับ เราพูดข้อดีกันไปหมดแล้วนะครับ ทีนี้มาพูดถึงประเด็นที่ควรรู้กันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยคือหน้าจอครับ ด้วยความที่เขาให้หน้าจอมาคุ้มค่าขนาดนี้ในราคาที่สุดๆละ ฉะนั้นจุดอ่อนของเขาคือเรื่องของความสว่างครับ Redmi Pad Pro เนี่ยมีความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 600 nit ซึ่ง 600 nit เนี่ยมันเหลือเฟือสำหรับการใช้งานใน indoor นะ ซึ่งเนี่ยผมเปิดให้ดูเต็มๆเลยในที่ผมเป็นสตูดิโออัดแสงไฟนะครับ อันเนี้ยยังเปิดไม่สุดนะ เปิดสุดมันจะสว่างกว่านี้ ฉะนั้น 600 nit ในการใช้งานทั่วๆไปใน indoor เนี่ยผมว่ามันตอบโจทย์หมด แต่มันไม่เหมาะกับการที่คุณไปนั่งกลางแจ้ง อย่างเช่นว่านั่งโต๊ะไม้หินอ่อนกลางแดดตอนเที่ยงแล้วตั้งทำงานอะไรอย่างเงี้ย จอมันจะสู้แสงไม่ไหวนะครับ แต่ถ้าเป็นทั่วไปอย่างเงี้ยสบาย ถัดมาคือเรื่องของการชาร์จครับ ด้วยความที่เขาให้มาคุ้มค่าขนาดนี้ มันเลยไม่ได้มีระบบปล่อยพลังงานจากตัวแท็บเล็ตเพื่อชาร์จตัวเคสคีย์บอร์ดและปากกาด้วย เวลาชาร์จเนี่ยเราต้องชาร์จปากกาแยกต่างหาก ชาร์จคีย์บอร์ดแยกต่างหาก แต่ในการใช้งานจริงที่ผมลองใช้มานะครับ ไม่ใช่ปัญหาเลยเพราะว่าตัวเคสแล้วก็ปากกาเนี่ย มันมีแบตเตอรี่ หลายชั่วโมง เกิน 10 ชั่วโมงขึ้นไปอีกนะครับในการใช้งานจริง ฉะนั้น มันไม่ต้องชาร์จบ่อยครับนะนานๆชาร์จที มาถึงบทสรุปนะครับ ต้องบอกว่า Redmi Pad Pro เนี่ยเป็น Android Tablet ที่ผมชอบมากๆ และก็ใช้เองนะครับ อย่างบางรุ่นเนี่ยผมใช้อาจจะไม่ถูกใจ อาจจะให้น้องๆใช้ให้เพื่อนๆใช้ไป แต่ว่ารุ่นเนี้ยใช้เองชอบมาก รู้สึกว่ามันคุ้มมาก ด้วยราคาแล้วก็ด้วยหน้าจอด้วยลำโพงสเปคที่มันให้มาเนี่ย ทำให้ผมรู้สึกว่า กล้าใช้งาน เพราะราคาไม่สูงเกินไป ถ้าปกติจะหา Android Tablet ที่หน้าจอ 12 นิ้วนะครับ ราคามันก็จะทะลุ 20,000 ขึ้นไป เป็นตัว flagship ตัวท็อปไปเลยนะครับ ฉะนั้นตัวนี้เนี่ยด้วยราคาที่อยู่ประมาณหมื่นอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันคุ้มมากๆ มันทำให้ผมกล้าใช้ในการเปิดหนัง เปิดเพลง เปิดอะไร เปิดที่ที่กว้างๆไปได้เลยนะครับ ถัดมาเลยคือด้วยความที่มันเป็น Android นะครับ แล้วก็ตัว Xiaomi เองเขายังเก็บฟีเจอร์นี้ไว้อยู่คือตัว Second Space ก็ทำให้เขาสามารถสร้าง Space ขึ้นมาอีกโปรไฟล์หนึ่ง เหมาะมากๆกับผมที่เวลาใช้งานเนี่ยบางทีผมต้องเอาให้ทีมงานใช้งานด้วย ฉะนั้นผมจะสร้างอีกโปรไฟล์หนึ่งขึ้นมา อันนี้คือตัวหลักที่ผมใช้งานเอง แล้วผมก็สร้างอีกโปรไฟล์ขึ้นมาให้ทีมงานใช้งาน ซึ่ง มันจะแยก Workspace กันไม่เกี่ยวข้องกันเลย ทีมงานก็จะไม่เห็นแอปของเรา ไม่เห็นข้อความเราไม่เห็นอะไรของเราเลย คนละอันกัน วิธีเข้าแต่ละ Workspace ก็แค่ป้อนรหัสคนละชุดกันแค่นั้นเองนะครับ ก็จะเข้า Workspace คนละอันแล้ว สิ่งถัดมาที่ผมพูดตลอดเลยเวลารีวิว Xiaomi นะครับ คือการโคลนแอป เพราะว่าระบบโคลนแอปของเขาเนี่ยผมยกให้ดีที่สุดเลย อย่างมือถือหรือแท็บเล็ตหลายๆรุ่นของ Android นะครับ จะโคลนได้เฉพาะบางแอป ส่วนใหญ่จะโคลนได้เฉพาะแอปแชท แต่ของเครือ Xiaomi เนี่ยโคลนได้แทบทุกแอป หมายความว่าถ้าคุณมี Shopee 2 ID มี TikTok 2 ID มี Line 2 ID ทุกอย่างคุณโคลนได้หมดเลยนะ ค่อนข้างสะดวกสำหรับคนที่ต้องการใช้หลาย ๆ ID โดยที่ไม่ต้องการซื้อหลาย ๆ เครื่องนะครับ โอเคครับ นี่ก็คือ feedback ทั้งหมดของ BACIDEA นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ